ไร่ซาไกสวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะชวนทุกคนแกงหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บหน่อไม้ที่ไร่กันค่ะ พร้อมแล้วเราไปไร่กันเลยค่ะ นี่เป็นทางเข้าไร่นะคะ วันนี้พี่ก็มาพร้อมกับบอดี้การ์ดเหมือนเดิมค่ะ แวะดูข้าวนิดนึง แล้วก็ดูขนุนลูกนี้ยังไม่สุกนะคะ ถึงแล้วค่ะ ป่าไผ่ของพี่นะคะ ไผ่ที่ไร่พี่จะมี 4 สายพันธุ์ค่ะ มีทั้งไผ่ตงลืมแล้ง ไผ่หวานกินดิบ แล้วก็ไผ่ลวกหวาน และอีกหนึ่งพันธุ์เป็นไผ่ซางหม่นนะคะ ปลูกไว้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ หน่อไม้ที่ไร่ซาไกเพิ่งจะขึ้นนะคะ ทยอยขึ้นเป็นชุดแรกค่ะ เพราะว่าฝนแล้งที่อื่นอาจจะขึ้นเยอะแล้ว แต่ที่นี่เพิ่งขึ้นค่ะ เป็นหน่อแรกๆเลยนะคะ วันนี้จะขุดไปแกงค่ะ พอแล้ว วันนี้พี่ได้ไผ่มาสามหน่อนะคะ ก็พอแกงน่าจะได้สักหนึ่งถ้วยค่ะ ได้หน่อไม้แล้วเราก็จะกลับไปแกงหน่อไม้ที่บ้านกันค่ะ เรามาเตรียมแกงหน่อไม้กันเลยนะคะ ก็นำหน่อไม้มาล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็เอาไปต้มสัก 15 นาทีนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ และช่วงที่รอเราก็จะไปเก็บพริก เตรียมตะไคร้ เตรียมใบมะกรูด ไปเก็บใบแมงลัก แล้วก็ไปเก็บใบย่านางกันค่ะ นี่ค่ะ ใบย่านางงามมากๆเลย ตอนนี้พี่ก็ได้เครื่องแกงแล้ว พี่เตรียมหอมแดงค่ะ มีพริกขี้หนู มีใบมะกรูดนะคะ สองสามใบค่ะ แล้วก็มีตะไคร้ มีใบย่านางค่ะ เก็บมาสดๆเลย ที่ขาดไม่ได้ก็คือใบแมงลักค่ะ เสร็จแล้วพี่จะบุบหอมกับตะไคร้นะคะ วันนี้พี่จะไม่ตำ แล้วก็คั้นใบย่านางค่ะ แบ่งไว้กินหนึ่งแก้ว ตอนนี้หน่อไม้ที่ต้มก็ได้ที่แล้วนะคะ จืดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ตั้งน้ำย่านางค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไป ตามด้วยตะไคร้ หอมแดง พริกขี้หนู ใบมะกรูด แล้วก็ส่วนใบแมงลักเราจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ช่วงอัดคลิปทุกท่านอาจจะได้ยินเสียงหมาเสียงไก่นะคะ เพราะว่าลูกน้องเยอะค่ะ จากนั้นพี่จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ครึ่งทัพพีค่ะ แค่นั้นเลยนะคะ การปรุงรสของพี่ เติมแป้งข้าวเหนียวละลายน้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะได้ความข้นของน้ำแกงค่ะ สุดท้ายเติมใบแมงลักพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แถมให้อีกหนึ่งเมนูนะคะ นั่นก็คือไข่เจียวนั่นเองค่ะ ใส่ผักผงไชยาด้วยนะคะ กินกับแกงหน่อไม้เนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ พี่จะใช้น้ำมันมะพร้าวในการเจียวไข่นะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ใครทำก็อร่อยค่ะสำหรับไข่เจียว เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวกินคู่กับแกงหน่อไม้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับไร่ซาไกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ